สามตัวเน้นจัดหนักในหน้าช่อง ทักทายสวัสดี เอฟ ซี สมาชิกเบนซ์เทพบอลทุกทุกท่านครับ ยังกลับมาเจอเจอกับเบนซ์เทพบอลคนนี้คนดีคนเดิมกันเหมือนเช่นเคยครับ เมื่อวานนี้แนวทางทัศนฟุตบอลนะครับเบนซ์อาจจะไม่ได้จัดวางไว้ให้ในหน้าช่องครับ ก็พอดีมีธุระหนึ่งวันครับ แต่ว่าในชมรมในหมู่บ้านในครอบครัวเบนซ์เทพบอลยังจัดให้เหมือนเช่นเคย และยังหวานชื่น ลื่นอุรากันเหมือนเช่นเคยครับ เดี๋ยวเบนซ์ขึ้นผลงานให้ดูครับสำหรับในชมรมตามนี้เลยครับ ดีอกดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับที่ใครที่เป็นสมาชิกในหมู่บ้านเทพบอลในชมรมเทพบอลในครอบครัวเทพบอลอยู่แล้ว ใครที่ตามมันไปไม่ว่าจะเป็นตัว เอส วี พี ตัวขนมหวานทานง่าย รวมไปถึงของทีมงานเทพบอลด้วยครับ เมื่อวานนี้ชุดคอลเลกชันสาม สองถึงสาม ชุดที่ทีมงานเทพบอลได้จัดวางไว้ให้ดีอกดีใจกันด้วยครับ นี่แหละครับ คือแนวทางฟุตบอลดีๆ ทัศนฟุตบอลดีๆ ที่ทีมงานเทพบอลบวกกับเบนเทพบอลได้จัดวางไว้ให้ในหมู่บ้านครับ อยากให้ทุกท่านครับ รับแนวทางก่อนใคร ฟุตบอลดีๆ รับทัศนฟุตบอลดีๆก่อนใคร แนะนำเปิดใจและก็ตามเข้ามาครับ ง่ายๆครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านปัดขวาไปได้เลยครับ ใต้รูปโปรไฟล์ มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่นะครับ เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้ว เสียสละเสียเวลานิดนึงครับ อ่านคำบรรยาย อ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์ และพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านครับ จะเจอประตูสู่ความสำเร็จครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ น่าสนใจและน่าเลือกเชียร์มากๆครับ วันนี้ในหน้าช่องแบบนี้ เบนซ์จัดทีมชาติมาให้ สาม ตัวเน้นจัดหนัก เทหน้าตักครับ ข้อมูลฟุตบอลดีๆ เหตุผลฟุตบอลดีๆ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ไม่รอช้าครับ เปิดหัวคู่แรกครับ เบนซ์ขอโฟกัสที่บอลโลกโซนยุโรปครับ หนึ่งคู่ที่น่าสนใจวันนี้ ขอโฟกัสที่เวลาเที่ยงคืนตรงครับ ทีมชาติมอลโดวาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาตินอร์เวย์ครับ มอลโดวาวันนี้อยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของ ranking โลก ส่วนทีมชาตินอร์เวย์อยู่ลำดับที่ สี่สิบสาม ของ ranking โลก ด้วยทัศนฟุตบอลคู่นี้ โจทย์ที่เปิดมาแนวต้านที่เปิดมา วันนี้นอร์เวย์ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง สอง ประตูสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้ เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาตินอร์เวย์ครับ วันนี้จะบุกมาชนะด้วยสกอร์ห่างถึง สอง ประตูครับ ก็เหมือนที่เบนบอกไว้ครับว่าถ้าวัดกันด้วย ranking โลก วัดกันด้วยคุณภาพนักเตะ ชื่อชั้นนักเตะ เป็นทางนอร์เวย์ที่ดูดีกว่า ตัวหลักๆของนอร์เวย์ไม่ว่าจะเป็นโอเดการ์ดไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงผลงานในช่วงที่ผ่านมา Head to Head ที่เจอเจอกันเป็นทางนอร์เวย์ที่ทำผลงานได้ดูดีกว่าเพราะเจอกันหลังสุดห้าเกมหลังสุดนอร์เวย์ชนะไปถึงสามเกมแล้วนอร์เวย์ชนะไปถึงสี่เกมและเสมอเพียงเกมเดียวเท่านั้นเจอเจอกันมามอลโดวาไม่เคยชนะนอร์เวย์ได้เลยบวกกับการที่วันนี้มาเจอกันใน บอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปแบบนี้ผลงานโดยห้าเกมหลังสุดของทางมอลโดวาในช่วงที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะสามเกมเสมอหนึ่งเกมและพ่ายเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างนอร์เวย์ผลงานดีมากๆครับห้าเกมหลังสุดชนะสี่เกมและพ่ายเพียงเกมเดียวเท่านั้นวันนี้วัดกันปอนต่อปอนคุณภาพนักเตะชื่อชั้นนักเตะโจทย์แนวต้านที่เปิดมาเชียร์นอร์เวย์จะไม่เสียใจอย่างแน่นอนครับลุยกันต่อมองกันต่ออีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในบอลโลกโซนยุโรปรอบคัดเลือกครับเบนขอโฟกัสที่ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติหมู่เกาะแฟโรสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำเชียร์ไปที่หมู่เกาะแฟโรครับวันนี้ถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์และไม่เกินแนวต้านที่ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กเปิดมาอย่างแน่นอนครับก็ต้องบอกว่าด้วยโจทย์แนวต้านที่เปิดมาวันนี้ทีมชาติเช็กต้องเปิดบ้านชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสามประตูค่อยจะได้เฮเต็มๆครับถ้ามองถึง ranking โลกตอนนี้ทีมชาติเช็กครับอยู่ลำดับที่ สี่สิบสอง ส่วนทางหมู่เกาะแฟโรครับอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรแต่ด้วยโจทย์แนวต้านที่เปิดมาเบนมองว่าค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยซึ่งณปัจจุบันครับเช็คผลงานดีมากก็ตามจริงครับเพราะว่ามองถึงห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการแล้วเป็นการชนะมาถึงสามเกมและเสมอสองเกมผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีกค่อนข้างที่จะดีมากๆครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางหมู่เกาะแฟโรผลงานไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับเพราะถ้ามองถึงในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกในช่วงที่ผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มครับห้าเกมหลังสุดของหมู่เกาะแฟโรชนะเพียงเกมเดียวเท่านั้นและแพ้ไปถึงสองเกมเสมอสองเกมวัดกันปอนต่อปอนสาธารณรัฐเช็กดีกว่าทุกกระบวนท่าแต่วันนี้ถ้าเบนเจาะลึกลงไปดูแล้วผลงานและฟอร์มการเล่นดูเหนือกว่าก็ตามจริงแต่โจทย์เปิดมาเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยวันนี้ขอกัดฟันเชียร์ทีมชาติหมู่เกาะแฟโรสวยจะจัดและสวยมากๆครับปิดท้ายสวยๆอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเบนขอโฟกัสไปที่บอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนแอฟริกาครับคิกออฟเวลาตีสองครับทีมชาติซูดานครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเซเนกัลครับสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้ไม่คิดหนักไม่คิดเยอะครับด้วย ranking โลกด้วยเกรดฟุตบอลด้วยนักเตะคุณภาพเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติเซเนกัลครับวันนี้จะบุกไปเบียดชนะทีมชาติชูดานเป็นอย่างน้อยครับถ้ามองถึงผลงานก็ต้องบอกว่าทั้ง head to head ที่เจอเจอกันทั้งผลงานและฟอร์มการเล่นบวกกับคุณภาพนักเตะเป็นทางเซเนกัลที่ดูดีกว่า นำซ้ำครับ head to head ที่เจอเจอกันเคยเจอกันมาแล้ว สาม ครั้ง สาม คราว เซเนกัลชนะได้ทั้ง สาม ครั้ง สาม คราว ผลงานของทีมชาติซูดานอาจจะดีก็ตามจริงในช่วงที่ผ่านมา แต่ด้วย ranking โลกและผลงานในช่วงที่ผ่านมาบวกกับศักยภาพทีม ศักยภาพนักเตะแล้วเบนซ์ยังมองว่าเป็นทางเซเนกัลที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่า เพราะถ้าย้อนกลับไปเลยมองถึง ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมชาติเซเนกัลที่ทำการแข่งขันไม่แพ้ใครมาเลยครับ ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับ เป็นการชนะ สี่ เกมและเสมอ หนึ่ง เกม เหมือนที่เบนบอกไว้ครับ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทีมชาติเซเนกัลทำผลงานได้ดีมากไม่แพ้ใครมาเลย และวันนี้มาเจอกับทีมชาติที่เป็นรองตัวเองค่อนข้างเยอะ โจทย์กำแพงที่เปิดมาก็ค่อนข้างที่จะดีด้วย แนะนำเลือกเชียร์ที่ ทีมชาติเซเนกัลสวยจะจัดและสวยมากๆครับ นี่คือ สาม ตัวเน้นจัดหนัก เทนตัก สาม ทีมเน้นจัดหนักครับ ประกอบไปด้วย นอร์เวย์และ หมู่เกาะแฟโร ทีมชาติเซเนกัลครับ ทีมชาตินอร์เวย์ ทีมชาติหมู่เกาะแฟโร และทีมชาติเซเนกัล เดี๋ยวตัวอื่นครับ เพิ่มเติมมากกว่านี้ อยากให้พี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ท่านครับ เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับ คำว่าเปิดใจพี่ๆจะไม่เสียใจไม่เสียดายในการเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเบนเทพบอลง่ายนิดเดียวครับ ปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์ มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่สำหรับวันนี้ขอให้พี่ เอฟ ซี ท่าน ดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุก เข้าครอบครัวฟรี เข้าบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ